ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นฮือฮาไปในทันทีครับกับนักเตะอย่างธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนะครับนักฟุตบอลดีกรีทีมชาติไทยที่ล่าสุดเพิ่งจะซัดประตูสุดสวยให้ทีมชาติไทยในเกมที่บุกไปชนะศรีลังกาหนึ่งประตูต่อศูนย์ล่าสุดมีข้อมูลที่น่าสนใจมากๆครับเกี่ยวกับประเด็นที่จะมีนักเตะไทยกลับไปสะเทือนนักการแข่งขันเจลีกอีกครั้งเรื่องนี้ต้องเท้าความนะครับถึงคุณนพคุณทาทิพย์เอเย่นชื่อดังจากโปร ยี่สิบสี่ เอเจนซี่นะครับที่เคยส่งนักเตะไทยไปค้าแข้งในเจลีก ได้มีการเปิดเผยข้อมูลผ่านทาง เฟซบุ๊ก นะครับว่าน้องกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรมิดฟิลด์ดีกรีทีมชาติไทยจากสโมสรราชบุรีน่าจะเป็นนักเตะไทยคนต่อไปที่ได้ไปค้าแข้งในลีกของญี่ปุ่น โดยธนวัฒน์นะครับกลับมาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับทีมชาติไทยนะครับและที่สำคัญ ตัวกันเองเนี่ยนะครับนอกจากยิงประตูให้กับทีมชาติไทยเนี่ย เราจะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนว่าช่วงหลังที่ผ่านมาฟอร์มการเล่นกับต้นสังกัดอย่างราชบุรีนะครับก็ถือว่าคงเส้นคงวาเป็นอย่างมากเลยทีเดียวงานนี้นะครับคุณนพคุณเนี่ยออกมาเปิดเผยว่าสไตล์การเล่นของธนวัฒน์เนี่ยมีความคล้ายคลึงกับทางคาซึกิฟูไกครับตำนานมิดฟิลด์ของคอนซาโดเลซัปโปโรซึ่งทำให้เจ้าตัวเนี่ยระบุว่าคนต่อไปอ่ะคิดว่ามีโอกาสนะครับที่จะได้เล่นเจลีกทรงเดียวกับฟูไกเนี่ยมีความเป็นไปได้มากๆเลยสำหรับคุณนพคุณทาทิพย์นะครับก็มีข้อมูลนะครับเคยส่งนักเตะไทยไปญี่ปุ่นอย่างปรเมศวร์ อาจวิไลปัจจุบันก็ยังอยู่กับจูบิโลอิวาตะในศึก เจ ทู หรือเจริญศักดิ์วงกรนะครับที่ก็เคยไป เล่นกับเซเรโซโอซาก้าด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็กรวิทยาสาก็เคยไปทดสอบฝีเท้ากับเจฟยูไนเต็ดเหมือนกัน ซึ่งโอ้โหพอมันมีข่าวเรื่องราวของนักเตะไทยจะกลับไปสะเทือนเจลีกอีกรอบเนี่ยโอ้โหมันทำให้ผมรู้สึกได้ทันทีว่าเออมันปลุกไฟคนที่ได้ติดตามฟุตบอลเจลีกของญี่ปุ่นเนาะเพราะก็ต้องยอมรับครับว่าในฤดูกาลล่าสุดนี้เนี่ย การแข่งขันลีกสูงสุดของญี่ปุ่นเนี่ย ไม่มีนักเตะไทยเลยนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากๆเลยทีเดียวเพราะว่าปกติคนที่ได้ติดตามเจลีกเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งฤดูกาลเนี่ยก็จะเห็นนักเตะไทยในเจลีกได้เล่นนะครับได้โลดแล่นนะครับคนล่าสุดเลยก็คือ เจ้าเช็คสุประโชคสารชาตินะครับก็เล่นกับซัปโปโรเนี่ยแหละแต่ว่าซัปโปโรในฤดูกาลนี้นะครับหล่นชั้นมาก็เลยต้องเล่น เจ ทู ก็เลยไม่มีนักเตะไทยในเจลีกเลยซึ่งถ้าย้อนรำลึกกลับไปเนี่ยโอ้โห นักเตะไทยที่ไปเล่นในลีกสูงสุดของญี่ปุ่นเนี่ยต้องบอกว่ามีให้เราเห็นทุกปีเนาะ นับตั้งแต่ที่ตัวของชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับไปเปิดตัวเล่นกับคอนซาโดเลซัปโปโรเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด เนี่ยนะครับก็จะมีนักเตะอย่างโกอุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับที่ไป เริ่มเล่นกับวิสเซลโกเบในปี สองพันสิบแปด ก่อนนะครับก่อนที่จะประสบความสำเร็จอย่างสูงกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับถึงขั้นที่เป็นนักเตะไทยคนแรกที่ได้คว้าแชมป์เจลีกเมื่อปี สองพันสิบเก้า เลยทีเดียวนะ เช่นเช่นเดียวกับมุ้ยธีรศิลป์แดงดานะครับก็เปิดตัวกับสโมสรฟานเฟเช่ฮิโรชิมาปี สองพันสิบแปด ก่อนที่จะไปเล่นอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบ กับสโมสรชิมิสึเอสพราวนั่นเองนะครับตัวเจเนี่ยนอกเหนือกับจะเล่นกับซัปโปโรจนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วเนี่ยนะครับข่าวใหญ่ก็คือตอนนั้นเนี่ยคาวาซากิฟรอนตาเล่เคยทุ่มงบประมาณจำนวนมหาศาลนะคว้าเจ้าตัวไปเล่นนะครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม นั่นเองอีกคนที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือนิวทิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับเคยเล่นกับสโมสรโออิตะทินิตะในปี สองพันสิบเก้า ด้วยนะครับในการแข่งขันลีกสูงสุดด้วยเช่นกันหนึ่งฤดูกาลเนาะ แล้วก็มา อีกยุคสมัยก็คือยุคที่สุภโชคสารชาตินะครับย้ายไปเล่นที่คอนซาโดเลซัปโปโรเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ปัจจุบันก็ยังเล่นอยู่นะครับแต่ว่าซัปโปโรหล่นไปเล่น เจ ทู นั่นเองนะครับส่วนอีกคนก็คือเอ่อเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญา เล่นกับอุระวะเรดปี สองพันยี่สิบสาม นะครับณวันวันนี้ก็กลับมาเล่นกับ บี จี และเคยลงไปเล่นใน เจ ทู พักหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ list ที่ผมเอ่ยมานะ หลายคน นักเตะไทยเราก็มีวนเวียนอยู่ใน เจ หนึ่ง เจ ทู เจ สาม นะครับรายการฟุตบอลถ้วยอย่างกวินเองก็มีช่วงเวลาที่ไปเล่นซัปโปโรในปี สองพันยี่สิบ แล้วก็มีโอกาสได้ลงเล่นฟุตบอลถ้วยลูวานคัพนะสิทธิโชคพาโสก็เคยไปเล่น เจ ทรี นะครับกับคาโงชิมะยูไนเต็ดนะครับยังมี ชวัตวีรชาตินี่ก็เคยไป เล่นกับเซเรโซโอซาก้านะครับแต่ก็ไม่ได้ลงนะยังมีจักริดเวชพิรมนะครับไป เอฟ ซี โตเกียวนะครับแล้วก็เป็นนักเตะไทยคนแรกที่ยิงได้ใน เจ ทรี ด้วยเช่นกันนะณัฐวุฒิสุขสุ่มอย่างเงี้ยก็ไป เอฟ ซี โตเกียวเหมือนกันแล้วก็ตะวันโคสุโพนะครับเซเรโซโอซาก้า ยู ยี่สิบสาม แล้วก็ยังมีอดุลาโซนะครับข้อมูลเนี่ยนักเตะไทยช่วงหลังนี่ก็ก็ไปเล่นเยอะแต่ว่าในในลีกสูงสุดเนี่ยมันหายไปปีหนึ่งดังนั้นเนี่ยข่าวของธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรเองเนี่ย ผมก็มองนะว่าเออ ถ้าเป็นไปได้นะครับก็อยากเห็นนักเตะไทยนอกเหนือจากนั้นการเองก็ก็ยังมีใน list อีกหลายคนที่ ที่ฝีเท้าพอจะเล่นได้นะแต่ก็ต้องดูนโยบายของเจลีกด้วยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกเจลีกกำลังอยู่ในช่วงยุคผลัดใบเปลี่ยนปรับเอ่อ time zone ในการแข่งขันนะครับเดี๋ยวมาดูกันแบบยาวๆว่าจะเป็นจริงหรือไม่เกี่ยวกับข่าวของธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับกรณีนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ ยังมีสีสันประเด็นเรื่องราวของกรณี เบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยเกี่ยวกับเคสที่กลายเป็นเรื่องราวฮือฮาในโลกโซเชียลนะครับเพราะว่าล่าสุดนะครับตัวของชนาธิป สรงกระสินธ์กัปตันทีมชาติไทยนะ ได้มีการย้อนความทรงจำ สมัยเป็นดาวรุ่งนะครับซึ่งเป็นเรื่องฮือฮานะเป็นเรื่องแบบที่เอามาคุยกันขับขำๆเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยออกมาบอกว่าเคยถูก สารัชอยู่เย็นแข้งรุ่นพี่นะครับใช้ให้ไปขัดรองเท้าสตั๊ด <laughs> เรื่องนี้นะครับเจออกมาบอกได้อย่างฮือฮานะครับว่า ตัวของสารัชเนี่ยเมื่อก่อนเขาจะห้าวเป้งใส่รองเท้าอย่างแพงให้ผมไปซัก ตัวเจบอกผมซักไปก็ด่าไปใช้กูอีกแล้วแอคชิบหาย <laughs> เดี๋ยวนี้เข้าไปเล่าครั้งหนึ่งนะครับว่ากูเคยใช้นักบอลที่เก่งที่สุดขัดรองเท้ามาแล้ว <laughs> ก็เลยกลายเป็นเรื่องราวฮือฮาในโลกโซเชียลนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าโอ้โหเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่อง inside นะครับไม่รักกันจริงเนี่ยไม่ออกมาบอกให้รู้อย่างแน่นอนนะครับโดยต้องบอกว่าตัวของชนาธิปเองเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะนะครับรุ่นน้องนะครับของสารัชนะครับในแคมป์ทีมชาติไทยซึ่งในปัจจุบันนะครับทั้งสองคนก็เล่นร่วมกัน ในสโมสร บี จี ปทุมด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังหลักสำคัญในฤดูกาลนี้เช่นเดียวกับในแคมป์ของทีมชาติไทยหลังจากที่ ตัวของสารัชนะครับได้ comeback มาช่วยทีมชาติอีกครั้งก็เล่นเคียงข้างกับชนาธิปนั่นเองครับคุณผู้ชมครับ มาปิดท้ายกับข่าวใหญ่ เรื่องราวของประเทศไทยครับที่ได้รับข่าวดีเป็นประเทศแรกในเอเชียนะครับที่ฟีฟ่า เลือกไทยเป็นเจ้าภาพนะครับฟุตบอล หญิงรายการฟีฟ่าซีรีส์สองพันยี่สิบหกนั่นเองนะครับโดยสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าเนี่ยยืนยันการมอบสิทธิ์ให้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลฟีฟ่าซีรีส์สองพันยี่สิบหกอย่างเป็นทางการ สำหรับฟุตบอล ฟีฟ่าซีรีส์เป็นโครงการนำร่องของฟีฟ่านะครับโดยมีวัตถุประสงค์ในการเพิ่มการมีส่วนร่วมของแต่ละชาติทั้งฟุตบอลชายและฟุตบอลหญิงโดยจะนำชาติจากทวีปต่างๆมาพบกันเพื่อให้แต่ละชาติได้เจอกับฟุตบอลในรูปแบบที่แตกต่างกันไปและเกิดการพัฒนาทั้งในส่วนของนักกีฬาผู้ฝึกสอนรวมถึงแฟนบอลนอกจากนี้ยังมีเรื่องของการค้าระหว่างประเทศที่มีโอกาสในการเติบโตในตลาดใหม่ของแต่ละชาติโดยในประเภททีมหญิงเนี่ยนอกจากไทยแล้วยังมีอีกสองชาติที่ได้เป็นเจ้าภาพประกอบไปด้วยบราซิลและไอวอรี่โคสต์โดยจะมีการประกาศเรื่องของรูปแบบการแข่งขันและทีมที่จะได้สิทธิ์เข้าร่วมในช่วงต้นปี สอง พันห้าร้อยหกสิบเก้า ในขณะเดียวกันครับ ประเภททีมชายเนี่ยก็ได้รับเลือกเช่นกัน โดยประกอบไปด้วยออสเตรเลีย อาเซอร์ไบจาน อินโดนีเซีย คาซัคสถาน มอริเชียน เปอร์โตริโก รวันดา และอุซเบกิสถานเป็นต้น ซึ่งจะเป็นแผนรูปแบบอีกครั้ง โดยจานี่อินฟานติโน ประธานสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติกล่าวว่าผมมีความสุขมาก ที่ได้ยืนยันว่าฟุตบอลรายการฟีฟ่าซีรีส์จะถูกจัดแบบเต็มรูปแบบครั้งแรก รวมถึงการเปลี่ยนแปลงของวงการฟุตบอลหญิงที่จะมีขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมและเมษายนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หลังจากที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในโปรเจกต์นำร่อง เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาที่ได้เห็นทีมชาติจากทวีปต่างๆ ลงแข่งขันทำให้เกิดการเชื่อมโยงทวีปแตกต่างกันจากการเจอกันของทีมร่วมทวีปกันเอง ฟีฟ่าซีรีส์เหมือนเป็นการปลดล็อกศักยภาพการพัฒนานักกีฬา ผู้ฝึกสอนและแฟนบอล และยกระดับความเป็นสากลและความหลากหลายทางวัฒนธรรมผ่านกีฬาฟุตบอลที่มีความหมาย และส่งผลต่อฟุตบอลชายและฟุตบอลหญิงมากขึ้น และการเชื่อมโยงด้วยการแข่งขัน เรามุ่งเน้นที่จะสร้างความแข็งแกร่งให้นักกีฬาฟุตบอลในทุกระดับนำชุมชน ท้องถิ่นไปสู่เวทีระดับโลกนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของวงการฟุตบอลไทยที่ผมนำมาเล่าทิ้งท้ายในช่วงคลิปของพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นั่นเอง คุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดๆนี้ คิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับ และก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิม ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ คลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ